Foodplanet ร่วมกับ บริษัทป้าสั่งยาสอนจำกัด เสนอ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Health Food Food Tech สนับสนุนโดย โครงการบ้าน The Touch จักรยาน LA Bicycle AJ DVD พระเอกตัวจริง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ 50 ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป
อ้อม ตื่นได้แล้วอ้อมสายแล้ว คุณผู้ชมรออยู่เร็วๆ
ฮ่าฮ่าท่านผู้ชมรออยู่เหรอคะ
เร็วๆสวัสดีคุณผู้ชมกันก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Health
ฟู้ด
Good
เชฟค่ะ และวันนี้นะคะอ้อมกับบุ๋มจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเมนูอาหารเพื่อสุขภาพ พร้อมกับเกร็ดความรู้ต่างๆ แต่วันนี้อ้อมต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยที่ตื่นสายไปหน่อยอะ
ไม่หน่อยละอ้อมใสมากค่ะ
มากเลยเหรอ
<laughs> มากมากค่ะ
วันนี้ค่ะอ้อมรู้สึกร่างกายไม่ค่อยกระปรี้กระเป๋าเลยและที่สำคัญเมื่อคืนนี้นอนน้อยไปหน่อยด้วยค่ะและตอนนี้สำคัญมากเลยนั่นก็คือ รูปร่างที่อ้วนๆตันๆอย่างบอกไม่ถูกเลยอะ
อืมอ่ะพอละพอละเข้าใจแล้วก็คือว่าอ้อมเนี่ยรู้สึกว่าอ้อมไม่สดชื่นใช่ไหมคะแล้วก็อ้วน
เมาเขาอะ
<laughs> ค่ะ งั้นวันนี้ค่ะบุ๋มจะทำเมนูผักเพื่อสุขภาพให้กับอ้อมได้ทานนะคะอ้อมเขาจะได้มีความสดชื่นสดใสแล้วก็ไม่อ้วนด้วยค่ะคุณผู้ชมคะพร้อมแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วค่ะก็ตามบุ๋มและอ้อมไปในครัวกันเลยค่ะ และนี่เลยอ้อม
อะไรคะ
วันนี้นะเป็นเมนูที่บุ๋มอยากจะนำเสนอให้กับอ้อมและคุณผู้ชมมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะเมนูในวันนี้ค่ะเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการรักษาสุขภาพแล้วก็ต้องการลดน้ำหนักค่ะเพราะว่ามีแคลอรี่ที่น้อยมากๆค่ะ
เอ๊ะมันจะอร่อยเหรอคะบุ๋ม
อร่อยแน่นอนค่ะเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะอ้อม
ใช่ค่ะ
จ้ะอันนี้ก็คือสาหร่ายอบกรอบรสธรรมดา สาหร่ายอบกรอบรสเผ็ดจ้ะ
เอ๊ะบุ๋มคะแล้วทำไมต้องใส่สองอย่างใส่อย่างเดียวไม่ได้เหรอคะ
ใส่อย่างเดียวก็ได้อ้อมแต่ว่าวันนี้เนี่ยยำของเรามันจะต้องจัดจ้านเราก็เลยเลือกใช้สาหร่ายทั้งสองรสผสมกัน
อืม
ส่วนผสมอันต่อไปนะก็คือปูอัดจ้าเราก็เอามาฉีกเป็นเส้นๆอย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็นี่ไข่กุ้ง
หน้าตาน่าทานมากเลย
น่าทานมากจริงๆอ่ะ แล้วก็ พริกขี้หนูซอย
พริกขี้หนู
กระเทียมซอย
ค่ะ
จ้ะแล้วก็เกลือค่ะ
โอ้โหส่วนผสมน่าทานขนาดนี้งั้นเราต้องลงมือทำกันแล้วล่ะค่ะ
โอเคค่ะ นี่ค่ะเราก็เริ่มด้วย
อย่างแรก
อย่างแรกเลยค่ะเราเอาสาหร่ายลงไปก่อนนะ
ผสมกันเลยใช่ไหมคะ
ผสมกันเลยทั้งสองรสอะค่ะ
แล้วตามด้วยอะไรคะ
ตามด้วยเกลือก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องใส่มากนะคะเพราะว่าในสาหร่ายเนี่ยค่ะก็จะมีรสเค็มอยู่แล้ว เนาะ แล้วก็กระเทียม
กระเทียมด้วย
เพิ่มความร้อนแรง
ด้วยพริกขี้หนู
ค่ะ และนี่ปูอัดจ้ะแล้วก็โรยลงไปแบบนี้ นี่ โอเค แล้วก็
สุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นไข่กุ้งอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราจะคนอันนี้ก่อน
คนก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ใส่ไข่กุ้งยังน่าทานขนาดนี้ถ้าใส่เข้าไปรวมๆกันแล้วต้องน่าทานมากขึ้นกว่าเดิมแน่ๆเลยค่ะบุ๋ม
จะอร่อยมากค่ะ ทีนี้อ้อมจาน เราเอาจานมาใส่ผัก
จานเลยใช่ไหมคะ
จานไม่มีค่ะเหลือแต่ชาม
ต้องจัดจานก่อนหรือเปล่า
ค่ะเอาผักใส่เลยนะ
ใส่เข้าไปเลยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นก็ได้ค่ะแต่วันนี้นะคะเราเลือกใช้ผักกาดแก้วค่ะ เพราะว่ามันกรอบอร่อยนะ เทยำสาหร่ายของเราค่ะลงจาน
โอ้โห
อื
หน้าตาน่าทานมาก
ม ค่ะแล้วที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือไข่กุ้งค่ะเดี๋ยวเราจะโรยข้างบนข้างหน้าอาหารของเราค่ะ โอเค
เสร็จละหน้าตาน่าทานมากเลย
เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือยำสาหร่ายของเราค่ะ
ใช่ค่ะไหนไหนขอลองชิมหน่อยได้ไหมอุ๊ย
นี่แน่ มือยังไม่ได้ไปล้างเลยนะ
โอ้ ย
เอานี่เดี๋ยวเอาช้อน
โอเคลองชิมดูนะ
ลองชิมดู จ้ะ เป็นไงอ่ะ
หืมอร่อยมากเลยค่ะ
อยู่แล้วฝีมือของบุ๋ม
อร่อยขนาดนี้วิธีการทำยังไม่ยุ่งยากอีกด้วยทำง่าย่และที่สำคัญไม่อ้วนด้วยใช่ไหมคะบุ๋ม
ใช ใช่ค่ะ ยำสาหร่ายปูอัดค่ะเป็นเมนูที่เหมาะกับคุณผู้หญิงที่ต้องการดูแลรักษาสุขภาพนะคะเพราะว่าในสาหร่ายเนี่ยนะคะมีโปรตีนสูงแถมยังมีแคลอรี่ที่ต่ำมากๆค่ะอิ่มง่ายๆสบายท้องนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมลองทำทานดูที่บ้านนะคะ